อันความตายนั้นไม่แบ่งแยกเรื่องเพศ อันความตายไม่แบ่งเขตเรื่องศาสนา อันความตายไม่จำกัดวันเวลา อันความตายไม่นำพาเรื่องของวัย อันความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้น อันความตายไม่สำคัญตายที่ไหน อันความตายไม่แบ่งอย่างตายอย่างไร อันความตายเท่านั้นไซร้นิรันดร ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ครับและต้องขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ในการสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลา 6 จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวน 5 ชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับ บัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ผ้าในชุดที่ 1 ครับ จะขอเรียนเชิญคุณบุญมี อบเชย ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติ สมจิตโต ท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ
ต้องแจ้งตรงนี้เนอะ
ผ้าในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณสมมุติ นาคเจริญ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาดนัยกิติโสภโนได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สามครับ ขอเรียนเชิญคุณนิคมเจริญรัก ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ท่านพระมหาวีระวงศ์สุเมโท ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สี่ครับ ขอเรียนเชิญคุณสุพล ลลิต ลักษมานนท์ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ และก่อนที่จะถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมไว้ และได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวถึงชีวประวัติของผู้วายชน ตามที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติ คุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ คุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2470 บิดาชื่อนายช่วง มารดาชื่อนางเพี้ยน มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด7คนได้แก่ คนที่หนึ่งนางบุญชอบ ลิมสำอางถึงแก่กรรม คนที่สองนางสาวบุญชุบ เปี่ยมเปรมแสงถึงแก่กรรม คนที่สามนางประจวบ คงแคล้วถึงแก่กรรม คนที่สี่นายเชา เปี่ยมเปรมแสงถึงแก่กรรม คนที่ห้า คุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ผู้วายชน คนที่หก นางสุชาดาเปี่ยมเปรมแสงถึงแก่กรรม และคนที่เจ็ด นางเพลินพิษนาคมุก คุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ ท่านจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ท่านได้สมรสกับนายมาศเฟื่องรัตน์ มีธิดา5คนได้แก่ คนที่หนึ่งนางชูศรีนาคเจริญ คนที่สองนางสุพิน แจ้งสว่างวงศ์ คนที่สามนางทวีพรเกตมณี คนที่สี่นางสาวประภัยพันธ์เฟื่องรัตน์ และคนที่ห้านางสาวฉันทนาเฟื่องรัตน์ คุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ ท่านประกอบอาชีพค้าขาย คุณแม่เป็นคนที่ขยันขันแข็ง ประกอบอาชีพค้าขาย มุ่งมั่นอดทน เลี้ยงดู ลูกทุกคนให้ได้รับการศึกษาอย่างสูง และมีอาชีพ ที่มั่นคงเป็นคนที่ สุจริตเป็นคนดี คุณแม่ มันทำบุญสุนทานอยู่เป็นประจำและชอบช่วยเหลือผู้อื่น วาระสุดท้ายแห่งชีวิต คุณแม่จากไปด้วยโรคชราที่บ้านเลขที่ 935 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกา สิริอายุของคุณแม่ได้ 97 ปี คุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่คุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเทอญ แม่จากไปสุดอาลัยให้โหยหา พรพรหมมาลิขิตชีวิตให้ ต้องมาพรากจากลูกหลานญาติญาติไป แต่นิสัยจักไม่เห็นเช่นทุกวัน ขอวิญญาณแม่สู่สุคติภพ จงประสบพบแคว้นแดนสวรรค์ เกิดชาติใดระลึกมั่นสายสัมพันธ์ แม่คือขวัญกำลังใจลูกทุกคน หลับเถิดแม่หลับไปให้เป็นสุข หลับเถิดแม่หมดทุกข์สู่สวรรค์ หลับเถิดแม่หลับไปชั่วนิรันดร์ หลับเถิดแม่สู่สวรรค์นิมมานเทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน และช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัยในการจากไปของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์เป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ท่านที่เคารพทุกท่านครับก่อนที่จะถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานนะครับ ก็ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ผู้วายชนนั้น ได้มีจิตประสงค์อันเป็นบุญกุศลที่จะได้มอบเงิน ให้เป็นทุนการศึกษา นะครับให้กับโรงเรียน ก็ขอเรียนเชิญทางคณะตัวแทนของโรงเรียนวัดดอนหวายนครรัฐประสาท ได้รับมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้จากคณะลูกหลานของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ขอเรียนเชิญในชุดที่1ครับ สำหรับชุดที่2นะครับ จะขอเรียนเชิญทาง ตัวแทนของมูลนิธิช่วยเหลือนักเรียนยากจนวัดดอนหวายได้รับมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ครับเรียนเชิญ ครับแล้วก็ในชุดที่3ก็จะเป็นทางคณะลูกหลานญาติพี่น้อง ซึ่งจะได้ทำบุญ ให้กับทางวัดอุดมรังสีเพื่อเป็นการบำรุงเตาเผาศพของวัดอุดมรังสีก็ขอเรียนเชิญตัวแทนของวัดอุดมรังสีได้รับมอบ ในครั้งนี้ครับ ครับก็ การ มอบนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการประกอบบุญกุศลที่จะอุทิศให้กับคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ผู้วายชนนะครับ ครับบัดนี้นะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีในการทอดผ้าไตรบังสุกุลทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียนเชิญท่าน พันตำรวจเอกจำนงลิมสำอางข้าราชการบำนาญ ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับแล้วก็ขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นก็ขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างนะครับ วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนแล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้าเพื่อกล่าวขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพแล้วก็ได้มีของชำร่วยนะครับได้แจกของชำร่วยด้วยในครั้งนี้ พฤกษกพระกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาหลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยครับ ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ผู้วายชน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ ก็หากแม้นว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องนั้นได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระพิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่านมีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ เราท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่แห่งนี้ในวันนี้ ก็เพื่อที่จะได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักที่ได้จากท่านไป ก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านได้มาทำหน้าที่ของทุกท่านถูกต้องแล้ว และก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์เข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ก็อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่ประชุมเฟื่องรัตน์ ได้พร้อมกันด้านบนนะครับ เพื่อร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้ง ให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ และวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุล ได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ